Smart. Get Feel Good. 100.25 FM.
มาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังทราบกันหรือเปล่าคะว่าเจ้าข้าวโพดอ่อนฝักเล็กๆที่ทานกันเป็นประจำนั้นนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างมากมายเลยค่ะเพราะว่ามันจะประกอบไปด้วยแคลเซียมที่ใช้ในการสร้างกระดูกและฟันและถ้าเรากินข้าวโพดอ่อนเป็นประจำนะคะยังจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดบำรุงหัวใจทำให้เจริญอาหารอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะข้าวโพดอ่อนยังเป็นผักที่มีเส้นใยสูงจึงช่วยกระตุ้นการบีบตัวของผนังลำไส้และก็กระเพาะอาหารทำให้ขับถ่ายของเสียเป็นไปตามปกติค่ะที่สำคัญเลยนะคะข้าวโพดอ่อนยังอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C ที่ช่วยป้องกันโรคหวัดโรคเลือดออกตามไรฟันและก็ช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยค่ะเมื่อทราบประโยชน์ที่มหาศาลของเจ้าข้าวโพดอ่อนฝักจิ๋วแบบนี้แล้วนะคะก็ลองนำเอามาทำเป็นเมนูข้าวโพดอ่อนผัดซอสกันดูค่ะด้วยการเอาข้าวโพดอ่อนไปผัดใส่หมูใส่กุ้งแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำจิ้มสุกี้SUNSAUCEสุดพริกกะเหรี่ยงจนได้รสชาติเผ็ดอมหวานนิดๆรับรองว่าคุณต้องติดใจกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะสนับสนุนข้อมูลดีๆโดยน้ำจิ้มสุกี้SUNSAUCEอร่อยที่บ้านได้ทุกวันคุณผู้ฟังสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วค่ะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
SUNSAUCE SUNSAUCE อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน